นะโอเมนลงเพราะว่าซีทีเราไม่มี
เย้เลย พิกช่วยหน่อยนะ
Last player standing.
ร้อยสิบสี่
Blow him up, Mosh.
ร้อยสิบสี่โซว่า
Run, little man.
One enemy remaining.
แฟต เฮ้ย
เก่งมาก
Dizzy's up.
จะใช้จะใช้เมน
Dizzy has target.
One enemy remaining.
Damn. Crash is ready. Saw you, little homie.
Bye.
ครับผม
นี่
Spike down A.
มีในไซต์ตัวหนึ่งโซว่าอยู่เจนตรงวางอ่ะ
One enemy remaining.
Huh?
ซึมเลยกู
Mosh pit.
พี่ไปบอกเห็นต่อ
Spike planted.
Up you go.
Reloading. Enemy spotted.
เฮ้ยใครเดินแคทวอล์ก
Got him.
ฟีนิกซ์เดินแคทวอล์ก
Run, little man.
เจนตัว
My wingman's down.
Spike planted.
ไอ้เหี้ย
Hey.
Mosh got him. Thrash is ready.
ตายหนึ่ง
One enemy remaining.
เฮ้ยมี ulti นะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวค่อยใช้เฮ้ยนี่อยู่หลังหลังกล้องหลังกล้องโอเค
Die and be done.
เฮ้ยมันยังแพนอยู่นะมันยังแพนได้อยู่
One enemy remaining.
Throwing nets.
เฮ้ยได้หนึ่งตัวสวยเฮ้ยมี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 ตาย
ไปพี่
เอออยู่นี่ตัวหนึ่ง
ตะมองก็แล้วกัน
One
โอ้โหมาละ
Spike down.
สองตัวสองตัวอยู่นี่สองตัวอยู่นี่
เอาบอมบอมอยู่นี่
One enemy remaining.
เฮ้ยอยากยิง
โอเคมึงไปหาต่อไปตัวท้ายเอาเลยพี่ตัด
เฮ้ยไม่โดน
เอาจัว
ไม่ได้
เฮ้ยใครได้เอ้าผมได้เหรอ
เจ้ามังกร
ว้าว
ใช่ได้
Spike carriers down.
Oh, you little homie.
หน้าผมมีคน
Last player standing.
โอ้แปดสิบ
Spike planted.
โอเมนอยู่มิด
มันเจ็บแล้วพี่
โอ้โห
timing มันล้อหลอก
โอ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
เกือบ
นึกว่าจะทะลุนั่นน่ะ
เอาเลยพี่จัดมาเลย
เออมันโลมาก
ต้องดันแล้วต้องดันแล้วพี่ มันถ่วงเวลาแล้ว มันตาย
โอ้อยู่นู่นนู่น
อยู่ข้างนอกแล้ว
เปิดอันติเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
สงสัยไม่ได้ยินเสียงเท้า
ติ๊กตักติ๊กใจ เอสเอาไม่ใช่
โอเมนลงนะโอเมนลงไปวับวับ back site ซีที
เฮ้ยอยู่ back site
ซีทีเราไม่มี
เฮ้ยอยู่ตรงที่วางอ่ะ
อ๋อโอเคตาย
อยู่ที่วาง
I know exactly where you are.
One enemy remaining.
เอาอยู่ back site ป่ะตัวนี้
เฮ้ย เย้เลยมังกร
มังกรอลังการเวอร์
ด้านไหน
The hunt begins. Yeah, it's like that.
ไอ้หน้าเข้าแล้วนะ
เฮ้ยเชี่ยโอ้ย
ลองสองตัวพี่ ตัวท้ายสองตัว
เดิน rotate
You did good.
อ้าวมันส่งมาวางว่ะ อย่าให้มันวาง
One enemy remaining.
Don't worry, friend. It hurts, but I'm good. The hunt begins.
รอคอร์สกัน ไป มีเก๊กโกอีกตัวหนึ่งมาตา
Get him, wingman.
เฮ้ย
One enemy remaining.
หลัง
มีมีมีตัวเก็กโกอยู่นี่
เยโด
โคตรโหด
I'm good.
โอ้มังกรทองเทพ
มาแต่หัว
เจ้ามังกร
มันยิงไปสามหัว
ยิงด้วยมังกร
That's right. You tell him. Run, little man. Shot my wingman.
Spike down A. One enemy remaining.
There.
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยโอ้ยมังกรขาว เฮ้ย มันดันเข้ามาไปถอยก่อน
เฮียถอยไม่ทัน
B.
มีสองตัว
ชีวิตละ
เกมอยู่หน้า
ใช่อยู่หน้า
One enemy remaining.
เอ อโอ้ยตัว
อีกตัวก็อยู่ เยโดมังกรขาวโคตรเท่
เอาว่ะ
สัตว์
อุ้ย
แฝง
เฮ้ย อยู่หน้าพี่คนหนึ่ง
Spike sticky. Thanks, little man.
เล็กอยู่หน้าพี่อ่ะ มาพลิก
อันนี้ก็การแฝงอยู่การแฝงอยู่อุ้ย
อุ้ยไม่โดนนี่ไงวะ
นั่นแหละ
เออ
เจ็บ
Good,
ขวามาขวา
เฮ้ยเลดโล
หลังมา
One enemy remaining.
หลังมาเนี่ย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 
สวยครับ
พี่
มังกร
คมเดียวตัวตึงตัวตึง
อุ้ย
โอ้พี่เลยฝากมา
Spike down B.
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ market ตัวหนึ่ง
ซ้ายตัวนึง
One enemy remaining.
เคลียร์เองเคลียร์เองเคลียร์เอง
เฮ้ยถอยหลบหน่อยดิ
หลบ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 ไอ้สัตว์
โดนท้าเลย
โดนโดนโดน
มีดมัน เฮ้ยเร็วๆดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันถือปืนขึ้นมาเฮ้ย
ระวังหลัง
แม่งเอ้ย
เดี๋ยว
ระวัง
ข้างล่างนั่นน่ะ
Blow 'em up, Mosh.
คมพี่คม
เฮ้ยวิ่งไปซีเลย
ไปวางได้ก็ก็โอเคเนาะ
พี่
อืมไปวางได้ก็โอเค
ตัดตรงนี้หนึ่งนะชิว
เจ็ดอยู่ไหนไม่รู้นะ
อันติเมทหนึ่งแฟดหนึ่งพี่
สวย
ชิวพี่
ทีมเราทุกคนเป็นตัวคัดได้
หลังแบ็คไซด์
Planted.
เลือดเต็ม
ระวังนะ
เจ็ดโกแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวติ๊กสไปให้
นัดเดียวพี่เจ็ดอะ
เฮ้ย
อันติเมท
หลังว่ะ
Dizzy has Saw you, little homie.
ตัวว่า
เฮ้ยไม่โดนเฮีย
โดน
One enemy remaining.
เจ็ดร้อยยี่สิบพี่เจ็ดร้อยยี่สิบ
ที่ป้อม
เฮ้ยเฮียได้ไงวะไอ้สัตว์เฮ้ย
เหี้ย
Last player standing.
เจ็ดสิบเจ็ดสิบโอเมนนีออนไม่มีเกาะ
เดี๋ยวมาเลยนะ
One enemy remaining.
นีออนลาซีเมนค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอ้อมยัง
อาจจะอ้อม
Hey, tell me I'm my lover.
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ท้ายชิดข้างในซ้ายอ่ะท้ายชิดเลย
อ้าวไม่เห็นมีเลยอ๋อโอเคเจอแล้ว
Last player standing.
ทำทำไมวะพี่
ไม่รู้เหมือนว่ะพี่
พี่ไม่รอให้มันไป
มันเห็นผม
ข้างหลังก่อนเลย
sorry sorry
One enemy remaining.
ไปเล ย
อันตรายอันตรายโคตรอันตราย
มันลงยังอ่ะ
ไม่ได้ยินเลยพี่
ยังไม่รู้ยังไม่
มันน่ายืนมองสไปร์อยู่พี่
ไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลย
ซ้ายพี่
ซ้ายหรือเปล่าโอเค
ซ้ายซ้ายซ้าย
Thirty seconds left.
โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไปหันมาใหม่
Twice the number.
วัน
อุ้ยอันนี้ดีกว่าเล่นวาโลกับใครอยู่
เล่นวาโลกับของเพื่อน
เพื่อน
ใช่ว่าไงฮะ
พัมเมลไหมพัมเมลนานๆทีได้เล่นนะเกมเนี้ย
โอ้วาโลอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเฮ้ย
เอ้ยนี่วาโลก่อนก็ได้
Last player standing.
หากสนใจตามมานะบ๊ายบาย
ได้ครับ
เขาจริง
One enemy remaining.
Here comes the party.
One enemy remaining.
สวย
Last player standing.
โอ้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า